สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาดูประโยคภาษารัสเซียน่ารู้กันนะคะ ประโยคที่ 1 ถ้าเราจะพูดว่าคุณช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมครับว่าจุดๆๆเราจะพูดว่า Скажите, пожалуйста. Скажите, пожалуйста. Скажите, пожалуйста นะคะ ถ้าเราจะพูดว่าผมไม่เข้าใจ พูดเป็นภาษารัสเซียว่า Я не понимаю. Я не понимаю. Я не понимаю นะคะ ถ้าเราจะถามว่าคุณเข้าใจผมไหมครับ ถามว่า Вы меня понимаете? Вы меня понимаете? Вы меня понимаете? นะคะ ถ้าเราจะถามว่าคุณพูดภาษารัสเซียได้ไหมครับ เราถามว่า Вы говорите по-русски? Вы говорите по-русски? Вы говорите по-русски? นะคะ ถ้าจะบอกว่าเขาพูดภาษารัสเซียไม่ได้ เราก็พูดว่า Он не говорит по-русски. Он не говорит по-русски. Он не говорит по-русски นะคะ ถ้าจะถามว่าขอโทษนะครับ คุณชื่ออะไรครับ ถามว่า Простите, как вас зовут? Простите, как вас зовут? Простите, как вас зовут? นะคะ สมมุติเราชื่อ จุ๋มเราชื่อจุ๋มนะคะ เราก็บอกไปว่า Меня зовут จุ๋ม Меня зовут จุ๋ม Меня зовут จุ๋มนะคะ ฉันชื่อจุ๋มค่ะนะ ถ้าเราบอกว่ายินดีที่รู้จักครับ หรือว่ายินดีที่รู้จักค่ะ เราก็พูดว่า Очень приятно. Очень приятно. Очень приятно นะคะ ถ้าเราจะถามว่าคุณทราบไหมครับว่าไปรษณีย์อยู่ไหน เราถามว่า Вы знаете, где почта? Вы знаете, где почта? Вы знаете, где почта? นะคะ ถ้าจะบอกว่าผมไม่รู้ครับ หรือว่าฉันไม่รู้ค่ะ เราก็พูดว่า Я не знаю. Я не знаю. Я не знаю นะคะ ถ้าเราจะถามว่าคุณอยู่ที่ไหนครับ ถามว่า Где вы живете? Где вы живете? Где вы живете? นะคะ ถ้าจะบอกว่าฉันหรือว่าผมอยู่ที่มอสโกครับ ผมอยู่ที่มอสโกครับนะ เราก็พูดว่า Я живу в Москве.
Я живу в Москве. Я живу в Москве นะคะ ถ้าเกิดเราไปเห็นป้ายนะเขียนว่า не курить นะคะก็แปลว่าห้ามสูบบุหรี่นะ не курить ค่ะคลิปนี้ก็มีประโยคสั้นๆนะคะที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะถ้าเกิดท่านใดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องLearnNana ของจุ๋มด้วยนะคะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากค่ะที่รับชมสวัสดีค่ะ